กิเลส มันทนสติ ทนปัญญาเราไม่ได้หรอกนะอดทนไว้ วันนี้ล้มลุกคลุกคลานไม่เป็นไร ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมานะ ลงไปคลุกฝุ่นลุกไม่ไหวคลานไปก็ยังดี อย่ายอมแพ้ มารไม่เคยปล่อยใครง่ายๆนะมารไม่ปล่อยให้ใครพ้นอำนาจง่ายๆขนาดเจ้าชายสิทธัตถะนะ มารยังรบกวนนะ ยังไม่ยอมให้ตรัสรู้ งั้นเขาไม่ปล่อยพวกเราง่ายๆ แล้วมารมีเครื่องมือสำคัญนะ คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรที่มาหลอกล่อเราให้หลงนั่นแหละ กามคุณอารมณ์นะมันเป็นเครื่องมือของมาร ไม่จะติดในความสุขโลกโลกนะ มีสติเรียนรู้ไปก็เห็นไม่มีสาระ จีบสาวสักคนมีความสุขอะไรเงี้ยสุขชั่วคราว อะไรๆมันก็ชั่วคราว มารมาหลอกเราด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไม่ได้ นะค่อยๆฝึกนะในสุดเราก็จะเป็นอิสระ